ชาวทั่วโลกสะเทือน เมื่อชื่อของประเทศไทยดังสนั่นในเวทีโลกอีกครั้ง หลังทีมว่ายน้ำลีลาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คว้าแชมป์โลกในการแข่งขันว่ายน้ำลีลาชิงแชมป์โลก ท่ามกลางสายตาผู้ชมทั่วโลกนับล้านคนที่ต่างอึ้ง ทึ่งและยกนิ้วให้กับความสวยงาม ความแม่นยำและความยากของท่วงท่าที่ทีมไทยแสดงออกมาอย่างเหนือชั้น ในน้ำเพียงไม่กี่นาทีโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งเมื่อธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดขึ้นเหนือเวที พร้อมเสียงชาติไทยที่ดังก้องไปทั่วสนามแข่งขันระดับนานาชาติ เป็นภาพที่ทั้งโลกต้องจดจำ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นในสระว่ายน้ำมาตรฐานระดับโลกที่มีผู้เข้าแข่งขันจากกว่า 60 ประเทศเข้าร่วมโดยทุกทีมต่างเตรียมตัวมาอย่างหนัก แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือทีมไทยที่เคยถูกมองข้ามในวงการว่ายน้ำลีลามาโดยตลอด กลับสามารถสร้างผลงานสุดยอดด้วยการโชว์ลีลาที่ผสมผสานระหว่างศิลปะ ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นได้อย่างลงตัวทุกจังหวะขององค์การหมุนการเตะการลอยตัวและการประสานกันระหว่างนักกีฬาในทีมดูเหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่ถูกวาดขึ้นในน้ำ ผู้บรรยายจากหลายประเทศถึงกับเอ่ยปากว่าทีมจากประเทศไทยได้ยกระดับมาตรฐานของว่ายน้ำลีลาไปอีกขั้น ทันทีที่คะแนนสุดท้ายถูกประกาศออกมา เสียงเฮก็ดังกึกก้องไปทั่วสนาม ทีมไทยได้คะแนนสูงสุดเป็นประวัติการณ์แซงหน้าทีมจากประเทศมหาอำนาจในวงการอย่างรัสเซีย จีนและญี่ปุ่นทำให้สื่อทั่วโลกต้องหันมาสนใจชื่อของ Thailand Artistic Swimming Team อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายสำนักข่าวต่างพาดหัวว่า Thailand Stun the World หรือทีมไทยทำให้โลกต้องทึ่ง พร้อมภาพการแสดงที่งดงามดุจการเต้นรำใต้น้ำ หลังการแข่งขันจบลงโลกโซเชียลต่างประเทศแทบลุกเป็นไฟ ผู้คนจากหลากหลายประเทศเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปการแสดงของทีมไทยบน YouTube TikTok และ Instagram อย่างถล่มทลายหลายคนบอกว่าพวกเขาไม่เคยคิดว่าทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะสามารถโชว์ท่าที่ซับซ้อนและลงจังหวะได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ผู้ชมจากยุโรปถึงกับเขียนว่า มันไม่ใช่แค่การว่ายน้ำแต่มันคือการเล่าเรื่องราวผ่านร่างกายและน้ำที่งดงามที่สุดที่ฉันเคยเห็น ขณะที่ชาวญี่ปุ่นบางคนแสดงความชื่นชมว่า ทีมไทยมีพลังและความกล้าที่น่าทึ่ง ทุกจังหวะดูเหมือนพวกเขาเต้นด้วยหัวใจ คอมเมนต์จากชาวเกาหลีใต้ระบุว่า การซ้อมต้องหนักมากแน่ๆถึงทำได้ขนาดนี้ฉันเห็นความตั้งใจในทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ส่วนแฟนคลับจากฝรั่งเศสบอกว่า นี่คือความงดงามของศิลปะในรูปแบบกีฬาอย่างแท้จริง ทีมไทยทำให้ฉันน้ำตาไหล มีแม้กระทั่งผู้ใช้จากอเมริกาที่กล่าวว่า ฉันดูคลิปนี้ซ้ำเกิน 10 รอบมันน่าทึ่งมาก ฉันไม่เคยคิดว่าทีมไทยจะมีความสามารถระดับนี้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกประทับใจไม่ใช่แค่ความพร้อมเพรียง แต่คือการแสดงออกของอารมณ์ผ่านการเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทย ทุกคนในทีมต่างมีสีหน้าและแววตาที่สื่อถึงความมุ่งมั่นและความสุขในเวลาเดียวกัน เส้นสายการเคลื่อนไหวที่สวยงามราวกับถูกออกแบบโดยศิลปินระดับโลกทำให้กรรมการหลายคนถึงกับลุกขึ้นปรบมือให้ทันทีหลังจบการแสดง เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้คือการซ้อมอย่างหนักตลอดหลายปี ทีมไทยต้องฝึกในน้ำวันละไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงทั้งในช่วงเช้าและเย็นรวมถึงการฝึกกล้ามเนื้อและการหายใจใต้น้ำอย่างต่อเนื่อง โค้ชชาวไทยเปิดเผยว่าทีมต้องใช้เวลาฝึกแต่ละท่าอย่างละเอียด จนกว่าทุกจังหวะจะลงตัวและสอดคล้องกับเสียงเพลงที่เลือกมาอย่างพิถีพิถัน เพลงประกอบที่ใช้ในการแสดงครั้งนี้เป็นเพลงไทยร่วมสมัยที่มีจังหวะและความหมายสื่อถึงการต่อสู้และความสามัคคี ซึ่งช่วยสะท้อนตัวตนของคนไทยได้เป็นอย่างดี หลังจากคว้าแชมป์ได้สำเร็จโซเชียลในประเทศไทยก็เต็มไปด้วยความยินดีและความภูมิใจ คนไทยจากทั่วประเทศต่างโพสต์แสดงความยินดีกับทีมชาติ บางคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อเห็นธงชาติไทยถูกชูขึ้นในเวทีโลก หลายคนกล่าวว่านี่คือแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ ว่าความพยายามไม่มีวันทรยศใคร มีเด็กนักเรียนหลายคนเริ่มพูดถึงความฝันอยากเป็นนักว่ายน้ำลีลาในอนาคต เพราะได้เห็นความสำเร็จของทีมชาติไทยครั้งนี้ ขณะเดียวกันนักกีฬาทีมชาติไทยเองก็ได้ให้สัมภาษณ์อย่างถ่อมตัว โดยบอกว่าพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะคว้าแชมป์โลกได้ แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกวัน พวกเขาซ้อมแม้ในวันที่เหนื่อยล้า และให้กำลังใจกันเสมอหนึ่งในนักกีฬากล่าวว่า เราทำเพื่อประเทศไทยเราอยากให้คนทั้งโลกเห็นว่าเราก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที ผู้เชี่ยวชาญในวงการกีฬาระดับโลกได้ออกมาวิเคราะห์ว่า ทีมไทยประสบความสำเร็จเพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่พยายามเลียนแบบใครแต่สร้างสไตล์การแสดงที่ผสมผสานศิลปะไทยกับเทคนิคสากลได้อย่างลงตัว จนเกิดความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในเวทีโลก หลายประเทศเริ่มหันมาศึกษาแนวทางของไทยในการสร้างทีมเยาวชน และเตรียมจะเชิญโค้ชไทยไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในอนาคต กระแสในโลกออนไลน์ยังไม่หยุดอยู่แค่ในวงการกีฬา แต่ลามไปถึงวงการบันเทิงและแฟชั่น หลายแบรนด์ระดับโลกเริ่มให้ความสนใจในภาพลักษณ์ของทีมไทย มีข่าวลือว่าอาจจะมีการเชิญทีมไปแสดงโชว์ในงานระดับนานาชาติ เช่นโอลิมปิกวัฒนธรรมหรือการเปิดงานแฟชั่นโชว์น้ำระดับโลกในยุโรป ซึ่งถือเป็นเกียรติที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับทีมว่ายน้ำลีลาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานหลายปี ในขณะเดียวกันบนแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง TikTok คลิปของทีมไทยถูกแชร์ต่อมากกว่า 50 ล้านครั้งภายในไม่กี่วันมีการตัดต่อซ้ำด้วยเสียงเพลงไทยประกอบในหลากหลายเวอร์ชั่น บางคนถึงกับเรียกว่า การแสดงนี้คือมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยในน้ำ ซึ่งกลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์ไปทั่วโลก สื่อญี่ปุ่นรายหนึ่งถึงกับเขียนบทความชื่อว่า เมื่อประเทศไทยใช้ศิลปะว่ายน้ำบอกเล่าเรื่องราวของชาติ กระแสคอมเมนต์จากต่างชาติก็มีทั้งความประทับใจและคำชมเชยต่อการจัดการของทีมไทย หลายคนยกย่องว่าไทยคือประเทศที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค บางคนกล่าวว่า ประเทศไทยมักสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับโลกเสมอ ไม่ว่าจะในวงการกีฬาดนตรีหรือศิลปะ และเมื่อทีมไทยชนะครั้งนี้ก็มีชาวต่างชาติไม่น้อยที่เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยมากขึ้น หลายคนพูดถึงวัฒนธรรมไทยอาหารไทยและความเป็นมิตรของคนไทยซึ่งแสดงให้เห็นว่าชัยชนะในสนามไม่ได้แค่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาเท่านั้น แต่ยังช่วยโปรโมทประเทศไปในตัวอีกด้วย นอกจากนี้รัฐบาลไทยเองก็ออกมาแสดงความยินดีและประกาศว่าจะให้รางวัลพิเศษแก่ทีม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสนับสนุนวงการว่ายน้ำลีลาให้เติบโตต่อไป โครงการพัฒนาเยาวชนทางด้านศิลปะและกีฬาในน้ำเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น มีการเสนอให้บรรจุกีฬาว่ายน้ำลีลา เป็นหนึ่งในหลักสูตรเสริมในโรงเรียนกีฬา เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสได้ฝึกฝนและเติบโตในเส้นทางนี้ เสียงชื่นชมจากทั่วโลกยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายคนบอกว่าการแสดงของทีมไทยไม่เพียงแค่ชนะในสนามแข่งขัน แต่ยังชนะใจผู้ชมทั่วโลกด้วยความงดงามและความตั้งใจที่แท้จริง การเคลื่อนไหวทุกท่วงท่ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศนักวิจารณ์กีฬาหลายคนยกให้การแสดงของทีมไทยครั้งนี้เป็น ปรากฏการณ์ระดับตำนานที่จะถูกพูดถึงไปอีกหลายปี จากทีมที่เคยถูกมองว่าไม่มีศักยภาพสู้ชาติใหญ่ๆได้กลายเป็นทีมที่โลกต้องจับตามอง นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการว่ายน้ำลีลาไทย ที่ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายาม ความมุ่งมั่นและความรักในสิ่งที่ทำสามารถพาไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้จริง และในค่ำคืนนั้นขณะที่ทีมไทยยืนอยู่บนโพเดียมเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นท่ามกลางน้ำตาแห่งความปลื้มปีติของนักกีฬา แฟนๆทั่วโลกต่างยืนปรบมือให้ยาวนาน ความเงียบในสนามถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวใจของคนไทยทุกคนที่เต้นแรงพร้อมกัน ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหรียญทอง แต่คือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถทำให้ทั้งโลกสะเทือนได้ด้วยพลังแห่งศิลปะ ความสามัคคีและจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ และเมื่อภาพธงชาติไทยสะบัดอยู่เหนือสนาม โลกทั้งโลกก็รับรู้พร้อมกันว่า นี่คือช่วงเวลาของประเทศไทยที่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความงดงามและความมุ่งมั่นของคนไทยสามารถสะเทือนหัวใจของผู้คนทั่วโลกได้จริงๆ